สวัสดีครับ พ้อกันตอนเช้าๆครับมื้อนี้ เขาบ่อมาแล้วครับ เพิ่นกำลังแต่งทางแต่งหยัง
ต้องลงไปถ่ายข้างล่าง กระจกมันมั่วเด้ค่ะ
บ่มั่วได้อยู่ เข้าคิวแล้วก็มีครับ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันตักยังแต่งทางให้เราอยู่ บรรยากาศก็ดีขนาดครับช่วงนี้ แดดออกทุกมื้อ บ่ก็สีไกลๆแหน่เด้อครับช่วงนี้ บืนแหน่จักหน่อย คันหนึ่งยังบ่ทันตีงครับ อีกคันหนึ่งเพิ่นแต่งทางอยู่ ถ้าตักสองคันนี่ม่วนครับ แล่นดี แต่นี่เพิ่นโกยคันหนึ่งตักคันหนึ่ง แต่ก็พอดีครบรอบ แล่นสี่คันครับมื้อนี้
แล่นดีนะ ทางแคบกะด้อมันสิม่วนหยัง
อืม สี่คันเหมือนเดิม
ไต่นำก้นกันไปว่าแม่นอันน่ะทางแคบแคบยังสิว่าม่วนอยู่
<laughs> บางป่าที่คันหนึ่งครับเข้าไป คันนั้นยังเซ็ก น้ำมูกน้ำมันอยู่ครับ อัตราบี คันตัก คนขับยังยางรอรถอยู่ สวยแล้วครับมื้อนี้ สองโมงกว่าแล้ว ยืนคุยกัน รอให้เพิ่นตักซะก่อนเฮาก็ได้ ได้มื้อละ สิบกว่าเที่ยวยี่สิบเที่ยวก็ดีครับ แต่ละมื้อ พอได้เล่ม ช่วงนี้งานยังบ่ทันซุ่ม นี่ตรงมุมนี่น่าสิเอาออกอีกเนาะ พอได้ถอยเข้ากว้างๆ มุมนั้นเอาออกแล้ว เมื่อวานนี้เรียกพอแต่ล้มรถเนี่ยเมื่อวานนี้เพิ่นเฮ็ดทางขึ้นให้ แต่ว่ามื้อนี้ ดึงออกอีก แต่ว่ามุมนี้นี่ ถ้าเอาออกอีกจักบุกี้หนึ่งนี่ มันจะเลี้ยวง่ายกว่านี้อยู่ แต่งให้หน้าเลยพอกันน่ะเพิ่น อ่ะยืดเส้นยืดสายเข้าไป ส่งบ่เป็นตาตักง่ายแต่เด้พี่น้องเอ้ย ให้จมซะก่อนเด้อเถาะ มื้อใดก็สวยเนาะครับ กว่าจะได้แล่น ระบบงานบริษัท
สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ครับ
สงสัยคันนั้นสิไปแต่งบ่อเลยเลย แต่งให้หน้าล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตักสองคัน คันหนึ่งแต่งคันหนึ่งโกยคันหนึ่งตัก ถ้าแม่นว่ายามโกยก็คือโกยคันหนึ่ง ถ้าบ่ได้โกยจั่งซี้ก็คือแต่งคันหนึ่ง ก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะครับ เพิ่นอยากแล้วงานไปนำ แต่แต่บางเทื่อบางทีเราก็อยาก ถ้าเพิ่นตักสองคันนี่มันก็สิสะดวกขึ้น สองคัน เอ้าปั่นลงไปโซ่บ่ได้ตักง่ายดอกพี่น้องเอ้ย อีราจักร นี่ ปั่นแล้วก็ยังเอดกดตูนย่างลิ้นอยู่บัดนี้
หาท่าหาทางตั่ว
อืมตั้งท่าตั้งทางอยู่
แทนที่สิไปถ่ายอยู่เทิงจั่งซั้น จกมันมั่ว
อีกภาพอยู่ในหน้ารถนะครับ บ่ได้ลงไปข้างนอก เอาประเดิมเที่ยวแรกครับ
เที่ยวแรกนะเที่ยวแรกเพิ่นบ่แม่นเที่ยวแรกเรา
ก็เที่ยวแรกเพิ่นนั่นตัวเที่ยวแรกขั้นแรกของมือเลยโลด
เราเยอะขาปวดมื้อใดก็ได้
เบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิใส่ให้จักตักครับ
ขาปวดมันบ่ได้เที่ยวเด้อ เขาตัดก่อน
อยู่นี่แล่น ห้าโมงครึ่งครับตอนเช้า ห้าโมงครึ่งตัด ยามแลงก็สี่โมงครึ่งครับ บางมื้อโชคร้ายแหน่บ่ทันถึงครึ่งครับตัดก่อน พอเพิ่นตัด เอาไปปลาตัวก่อนโอ้แม่น นี่ลืมแล้วครับว่าเพิ่นได้จักตักฉันใส่จักตัก แม่นนะครับคันน่ะเพิ่นแต่งบ่คันนี้ตักคือเก่าครับวันนี้บ่ได้ตักสองคันหรอก เหมือนเดิมตักหนึ่งคัน จริงบ่ตัวนี้บ่หาตะโกยขึ้นก็ได้เด้ครับตักเอาเลยก็ได้มันแห้งอยู่ คิดแต่ทางออกนี่ทางออกมันอยากบวมๆ จะตัก ลืมจับ อือสมควรครับมื้อนี้ เบิ่งกองดินแล้วสมควรอยู่ อ้าวไปพ่อใหญ่เจ้าถอยไปตัวทีบแล้วบ่บัด เมื่อวานนี้มีห้าครับแต่ว่ากลับไปคันหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้เห็นสี่ อีกคันนั้นยังบ่ทันมาอยู่ คัน เอ็น พี อาร์ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับงานอยู่นี่ใกล้สิพอแล้ว ยังบ่ทันรู้ว่าสิไปไสต่ออยู่ครับ
ผ่อนแอเลย ผ่อนแล้วบ่
ยัง น่าสิตักเต็มบุกี้บุกี้นี่ครับ นี่ตักบ่เต็มบุกี้ปานใดได้ได้ใส่หลายตักซื่อๆเบิ่ง จมแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องคลิปนี้ <laughs> คือเอียงมาข้าง เออ นี่ครับรถรถเพิ่นช่วงสั้นเต็มจุ่มบุ้งครับ ลูกรังก็เบาหน่อยครับ บ่อยากหนักปานใดช่วงนี้ดีอยู่ ช่วงแรกๆมาแล่นนะครับหน้าฝน หนักแบบอันนี้เลยตึงตึง แบกน้ำหนักแบบอันนี้เลยแต่ช่วงนี้ไคอยู่ ใช้หลายก็มันก็บ่ปรีบืดแรงนะครับ น้ำหนัก ลูกรังมันเริ่มเบาขึ้นแหน่ เต็มแล้วครับ เอ้ยตรงนี้นี่ผูก ก็จะฮอดคิวเราครับ
มันสั่นนะยายสุดท้ายตอนมันสั่น ลายตา หม้องนี้เพิ่นบ่ได้โกยขึ้นมาบ่หรือมันบ่มี
โกยเดี๋ยวเพิ่นก็โกยมานำก้น อ่าโอเคครับคลิปนี้ เดี๋ยวแรกสิออกแล้วครับเฮากำลังเขาตัก เขากันไหมเนาะครับคลิปหน้าให้เบิ่งยามเช้าๆเบิ่งแต่ละมื้อเป็นจังได ลางมื้อก็เช้าลางมื้อก็สวยส่วนมากสวยหลายพุ่นแหละครับ ไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ